พาพี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาเบิ่งนำคุณแม่เนาะค่ะได้ยินข่าวว่างวดบ่หนึงได้หลายบ่แม่
โอ้ยอุดหนุนลูกหลานไปซั่นล่ะ
เอ้ย
ว่าสิบ่ซื้องวดใดกะ
อดบ่ได้บ่แม่
แต่ว่าวันหนึ่ง14ก็ได้อยู่เด้อล่ะ
ค่ะ ได้อยู่
ค่ะ
ไอ้คู่สองใบได้สองใบ
ได้ได้สองใบ
อืม
ค่ะ
ซื้อหลายตัวก็สมควรสิถูกน่ะ
ให้เราถึงในเจแดงเราทำบุญดี
เออ
แม่นค่ะ
อืม
คุณแม่แล้วทำบุญดี
ทั้งถือทั้งห้าม
ที่จริงซื้ออันใต้น้ำก็ได้ แต่ว่ามันอุดหนุนลูกหลานไปจั่งซั้นล่ะเที่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะอู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองห้า
เที่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ห้าสอง
ฮ่าๆเอาแล้วมื้อวานเนาะ
เมื่อวานหาหาเอาแล้วค่ะ
อืม
อืม
ซื้อเลขยายจอมฝันมันตรงกับเลขหลาย ๆ ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม ตรงกับเลขล็อกตรงล็อกประจำวันช่องละร้อย
อืม อืม ค่ะ
เอ่อล็อกสิบ
ค่ะ
สิบสี่ตัวเออมันตรงกันบรรยายจอมเพิ่นฝันพอดี
อืม
เพิ่นฝันได้
เขากับความฝัน
สองหาหามันเข้ากับความฝันก็เลยซื้อ
เขากับความฝันกับเจแดง
เพราะว่างวดก่อนเราได้เราได้นะ
อืม ค่ะ
นี่ เอ้า นี่สองหาได้สี่ใบ อันนี้หาสองได้จักใบหา
อืม
หาไป
สองกับสี่
ค่ะ
หาหาเอาเรื่องหมู่วัน
สองสองห้า
แต่
จักใบกูบ่ยังบ่ฮะ
อืม
หาหาเบิดแล้วค่ะ
บ่ยังบ่
เจ๊แดงเหมาเบิดแล้วประมาณ
อืม
อันนี้
ซื้อสองห้าห้าห้านี่บ่แม่
เพิ่นก็ซื้อ
แม่นมันตรงกับเลขล็อกตรงกับยายจอมฝันก็เลยเอา
ค่ะ โอ้ตรงกับเลขล็อก
เลขล็อก
ยาจอมซื้อหลายเด้ตัวนี้
แมน
ห้าสองสองห้า
เพิ่นเคยถือบนล่างได้ล่ะ
ก่อนเราได้หา งวดก่อนเราได้หาหาหมื่นสี่หมื่นห้า
อืม
แมน
ค่ะ
เพิ่นได้
แมน
คนธรรมดาถึงได้สี่หมื่นห้า
อ่า
แมน
อืม
คือคือคือเพิ่นฝันแล้วมัน
เออ
โอ้คือเพิ่นซื้อแล้วฝันดี เพิ่นก็ซื้อย้ำไปอีก
ค่ะแม่
ฝันแล้วซื้อย้ำไปอีกแหม
อืม
บัดนี้ก็มาฝันดีอีก เพิ่นก็ซื้ออีก
ค่ะ
โอ้ค่ะ
มาฝันดีเพิ่นก็ซื้ออีก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้แล้วเด้ก็เลย
อืม
มาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นนี่ล่ะว่านก็ซื้อหาหา
อืม
นี่ล่ะ
อืม
นักนักสองห้าห้าสองนี่บ่ค่ะ
สองห้าห้าสองนี่ล่ะมันมันตรง
อืม
อืม
กับเลขล็อกอันสิบสองตัวพร้อม
อืมแม่น
มันตรงกับเลขล็อกประจำ
ค่ะ
เลข
วันพร้อม มัน
อืม
สิบสอง
ตรงหลายพร้อม
สิบสองตัวนี่เข้าตลอด
บ่ทายแต่หน้าว่าท่านได้ทาครีมทาหยังนี่นี่
แม่
ก็ใสคือเก่า
แต่ให้เบิ่งกล้องหนู
อืม
บ่ทันได้ทาแป้งทาครีมหยัง
ปิดก่อน
ไปส่งหลานจังมากับมา
สวยด้วย
คือเก่าติ
ค่ะ
แต่จริงก็เนียนคือเก่า
เออ
แมน
มาทายเบิ่งดูกับหน้าโตมา
ค่ะ
มานั่งอยู่นี่มา
แมนสวย
อ่า
หน้าแม่เนียนอีหลี หน้าสวยเด้ง
ก็ใส่ในเป็นหยังยังหนุ่มยังเด็กนั่นล่ะ
แม่นเปิดใจใส่ได้ไหม
สตาร์ฟมันไว้สตาร์ฟไว้แม่เอ้ยแม่หมูเอ้ย
สี่ห้าเดือนพุ่นเดะล่ะ
เออ
อันใด
ก็โฆษณาไว้แหน่
ครีม อืม
อ๋อ
อะไร
ก็คือบ่ไปขาย
ฮะ
เอาไปขายก็ได้
จ้าเดี๋ยวสิขายให้ดอกแม่
ใช้แล้วก็ขาย
เออไซส์ดี
อืม
เออ
เดี๋ยวจะเพิ่มให้นี่
ได้มาแล้ว
โอ้ได้มาแล้วแมันบ่โอ้
สิบสิบสี่ตัวบ่ม่วนสิบสิบ
อืม สิบสาม
สิบสามตัว
สิบ
จะว่าเถอะมันเพิ่นก็ให้ตัวกลับคือเก่าเนาะ
บ่แม่น
ค่ะ
เออเพิ่น
อืม
ให้ตัวกลับสองตัวสิมาว่าสิบสามได้เพิ่นให้สิบห้าตัว
สิบ บ่
โอ้
เออเพราะว่าเพิ่นก
ตรง
อ๋อ
ลับให้พร้อมแหม
อ๋อกลับพร้อม
ค่ะ ตรงกับกับชุดนี้แมันบ่แม่
ตรงมันมีสองหาที่ตรงอยู่เนาะ
จ้ะ ตรงอยู่
อืม
มีสองหาอยู่
สองห้า
อืม
นั่นล่ะ
แล้วแม่แม่มักตัวใด
วันนี้บ่
แม่นจ้ะแม่
มักสามห้ากับแปดสามสามแปด
โอ
มั้กสามแปดกับสามห้า
ค่ะ มักสามแปดกับสามห้าเนาะ
อืม แม่นก็ยังบ่ทันได้ซื้อละมั้งบ่ทันได้ซื้อเดะ
ค่ะ
มาเอาสองห้าก่อนมันมันตรงกันกับยายจอมตรงกันกับท่านอื่นๆหลายคนเดะ
จ้ะ
ตรงหลายคนพร้อมไปเบิ่งมาน่ะแต่กี้มักสามห้าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วบ่เนาะ
อืม
ค่ะ ค่ะเจ๊
เอาไปเบิดแล้วเดะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขใต้น้ำใต้นั่นบ่ทันได้อันนั่น
อืม
สามห้าเออแต่สามห้าเอาแต่สามห้าเออ ตัวตรงมันสามห้าอุ้ยเขา
อืม
อืม
เจ้าว่าหามันเป็นหลักตัวละมันเป็นหลักสิบตัว
คือบอกหาสามคือบอกกลับเนี่ยค่ะเจ๊
หลักสิบตัว
จ้า
อืม
เออ เป็นหลักสิบก็ให้ซื้ออย่างอื่น
อันนี้แม่
ห้าหลัก
อันนี้
แหน่ก็อย่าสิให้
สิบคันได้ห้าสามนี่เด้
อันนี้ห้าสามแม่
คันว่ากลับมันก็สิหาสามเป็นชุดก็มีจ้ะค่ะ
อืม
ห้าสามมีอยู่
อันนี้นี่ดิ
เออเขาเจ้ามาว่า
ศูนย์ห้าสามเด้แม่
ใส่ละ
นั่นดิ
เออเขาเจ้าว่ามันมันมันเป็น แต่ว่าอยู่ในเลขล็อกมันสามหา แต่ว่าเซียนเขาเจ้าว่ามันเป็นหลักสิบ
อืม อื
ล่างนั่นน่ะ
อืม
ม
ค่ะแม่นอยู่
เซียนว่าเป็นหลักสิบแต่
แม่น
หลักสิบ
ว่า แต่ว่าในล็อกมันน่ะมันเป็นสามหา
อืมตัวเลขรอบของเขาทุกงวดแม่นบ่แม่
เขาซุงวด
ค่ะ
เป็นหลักสิบพร้อมเด้สามนั่นน่ะเนาะ
จ้ะ
อืม
สามหาสามแปดสามเก้า
แม่น สาม หลักสาม
เป็นหลักห้าเป็นหลักสิบล่าง
อืม
ค่ะ
ข้างบนมันก็จะอาจสิเป็นสามมาสามข้างล่างสิมาสามคือกัน
อืม
สามศูนย์นี่ก็มากคือกัน
สามศูนย์ก็สามศูนย์ก็งามนี่
สามศูนย์ก็งามเลย
ค่ะ
อยู่อยู่ในล็อกสิบสองบ่มีบ่ค่ะสิบมีเด้สามศูนย์
มากสาม มีมี มีสามศูนย์
จ้ะ
อืม
สามศูนย์ก็มีสองห้าก็มีค่ะ
จ้ะ
นี่ละถือแท้แน่นอนสองหา
ค่ะ
แต่ว่าบ่มักดอกตัวมักคือมักสามหากับแปดสามพุ่น
โอ
นะคะ
้แต่ว่ามักห้ากับห้าสามกับแปดสามเนาะค่ะแม่
เดี๋ยวเบิ่ง ที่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 ใจจริงๆอ่ะยังมักหาสี่เด้
อ่าเนาะแม่
แต่ว่ารอมือสุดท้ายเพิ่นจั่งสิฟันหนักหนักจั่งมาถาม
ค่ะ โอ้รอบโค้งสุดท้ายอีกเนาะแม่เนาะ
แม่น
มื้อเลขออกจั่งมาถามแต่เช้าเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ามื้อ
เออสิบอก สิบอก
ค่ะ
FC ซุคน
อ่า
อืมค่ะแม่
เออ ที่เลขเก้าสี่กับมาบางหนึ่งอะที่ถือเก้าสี่มาบางหนึ่งนั่น เออ
ตอนนี้เอาไปจอบเอาไปซ่อมมึงก่อนเนาะแม่เนาะ
อืมให้เปิด YouTube มาแต่เช้าเลย
ค่ะ
มาถามเลยสิบอกแต่เช้าเลย
ค่ะ อ๋อค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่ว่า แม่ว่าเนาะค่ะ <laughs> ห้าสองเนาะค่ะห้าสองสองห้ากับห้าสามสามห้า
อืม
กับแปดสามเนาะแม่เนาะ
ตัวมัก แม่น
ตัวมักที่สุดคือ
สามตัวมัก แม่น
คือตัวใดแม่
สามห้าแปดห้านี่แหละ โอ้ยบ่แม่น
โอ้
สามห้า
สามห้าสามแปดนี่ล่ะ
สามห้าสามแปด
ค่ะสาม
อืม
อ่าสามแปด
ห้าสามแปดเนาะแม่มัก
อืมสามห้าสาม
ที่สุดคือสามห้ากับสามแปดเนาะค่ะ แต่ว่าแม่เหมาลอตเตอรี่ไว้ก็คือ นี่เนาะค่ะ
อะไรความฝันเพิ่น
เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ เป็นความฝันของอัน
ความฝันยายจอมมัน
เจ๊แดง
ค่ะ
ตรงกับเส้นต่าง ๆ ตรงหลายหม่อง
โอ้นี่นะคะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เพื่อท่านใด
ก็บ่หลายเด้บ่หนักบ่เน้นเด้
จ้ะ
จ้ะ
ที่ถือกันเก้าสามเก้าสี่ซุ่มซุ่มน่ะบัดนี้มามื้อสุดท้ายเลขมาเก้าสี่ก็เลย
โตเซ่ ค่ะ
เอาเอาหมองละแสนละแสน
ค่ะ
อ๋
เออ
อืมค่ะ
ก็เลยได้
อ ค่ะ
ค่ะ
บ่มักก็ต้องซื้อเพราะว่าเลข
เดี๋ยวเรามาตามโค้ง
แม่
เขาเจ้า
สุดท้าย
ค่ะ
เลขมันมา
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
มันเคยถือ
ค่ะ
เออเออเมื่อวันที่สิบหกแต่เช้ามาแต่เช้าเลย
ค่ะแม่
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเลยสิได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
สิได้ถือนำกัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะเดี๋ยวโค้ง
หลายๆจ้ะ
เจ๊แดง
สุดท้ายแม่หมูสิมาตามให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ
จ้ะรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สรุปแนวทางกันเลยนะคะ แนวทางของเจแดงนะคะมื้อนี้นะคะ เช้าวันที่ 9 สิงหาคม 2565เนาะค่ะเนาะเกดกันมีโอกาสนะคะได้มาสัมภาษณ์นะคะ ของเจแดงนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เจแดงค่ะ ได้หลายเติบเนาะค่ะเนาะงวดนี้นะคะลอตเตอรี่นะคะก็มาขายอยู่บ้านเกดพอดีนะคะ ก็ได้มาเหมาลอตเตอรี่นะคะสองสองห้าสามแปดสามห้านะคะเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ แนวทางนะคะของเจแดงนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะนะคะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะสำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดคัดก็ผ่านนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ